ปันปันควงแฟนหนุ่มร่วมงานวิวาห์เพื่อนเจ้าสาวสวยแซ่บยกทีม ปันปันสุทัตตาเผยภาพร่วมยินดีเพื่อน โดยร่วมทีมเพื่อนๆคนในวงการบันเทิงและนอกวงการร่วมเฟรมเจ้าบ่าวเจ้าสาว โดยโพสต์ภาพรัวๆพร้อมแคปชั่นร่วมยินดีว่า ดีใจมากๆกับทั้งคู่นะคะ พร้อมทั้งเผยภาพแก๊งเพื่อนเจ้าสาวร่วมเฟรมรุ่นพี่สุดซี้วุ้นเส้นวิริฒิพา และทีมเพื่อนเจ้าสาวอาทิ พัดพัดคาริสา ฟิล์มภรรยาทอมอิสราเป็นต้น พร้อมแคปชั่นว่าเพื่อนเจ้าสาวจ้า ขณะที่วุ้นเส้นคอมเมนต์ติดตลกแซวตัวเองว่าเพื่อนเจ้าสาวอายุห่างกัน10กว่าปี ก่อนเผยภาพควงคู่ไบรท์อนันต์แฟนหนุ่มที่นานๆทีจะลงภาพคู่ในโซเชียลให้แฟนๆได้เห็นความหวาน พร้อมแคปชั่นว่าออกงานคู่บ้าง โดยมีเพื่อนๆคนวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์รัวๆว่าน่ารัก อยากเห็นภาพคู่บ่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ